เทสไลน์ชุบน้ำแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นเครื่อง ชุบน้ำแป้งนะครับ วัตถุดิบก็จะเข้ามาทางนี้ ถัดจากเครื่องชุบน้ำแป้งนะครับก็จะเข้าสู่ตัวเครื่องคลุกแป้งฝุ่นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เครื่อง ดูดฝุ่นที่ฟุ้งกระจายอยู่ในตัวเครื่องคลุกแป้งฝุ่นนะครับ ดูดมา เก็บไว้ในนี้ แล้วก็จะเป่าลมเป่า ออกไปเข้าตัวเครื่องคลุกแป้งฝุ่น เพื่อไม่ให้แป้งฝุ่นเนี่ยเกาะตัวสินค้ามากเกินไปครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ผสมน้ำแป้ง มาดูในไลน์ผลิตต่อครับ ต่อจากเครื่องคลุกแป้งฝุ่นแล้วนะครับ สินค้าก็จะออกมาทางนี้ แล้วก็จะเข้าตัวเครื่องชุบน้ำแป้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดจากเครื่องชุบน้ำแป้งนะครับสินค้าก็จะ มาตามสายพานครับ แล้วก็จะเข้าสู่ตัวเครื่องคลุกเกล็ดขนมปัง แต่สินค้าก็จะออกมาทางนี้ครับ วัตถุดิบที่ออกมาก็จะลักษณะประมาณนี้ ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิต ขั้นตอนถัดไปนะครับ